พร้อม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Perfect Guide รายการที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ไป ลัดเลาะเสาะหา ทุกโอ้ย ลืม <laughs> เอาใหม่ 1 2 3สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Perfect Guide รายการที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปลัดเลาะเสาะหาแนะนำสถานที่ที่สำคัญสถานที่ที่น่าไปและสถานที่ที่จำเป็นค่ะ ทุกตอกทุกซอกทุกซอย ทุกหลืบทุกอรูทุกรูทุกอนู เราจะพาคุณไปค่ะ
ตอกทุกซอกซอยหลืบ
หลืบรูทุกอนู
ไม่มีทุกตอกทุกซอกทุกซอยไม่มีทุกรู
อ๋อโอเคเอาใหม่
ทุกตอกซอกซอยหลืบรูทุกอนูเราจะพาคุณไป
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Perfect Guide รายการที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปรัดเลาะเสาะหาแนะนำสถานที่ที่สำคัญสถานที่ที่น่าไปและสถานที่ที่จำเป็นค่ะ ทุกตอกทุกซอกทุกซอยทุกหลืบทุกรูทุกอนู
ตอกทุกซอกทุกซอยไม่มีทุกรู
อ๋อ
ทุกตอกซอกซอยหลืบรู
ติด ทุกตอกซอกซอยหลืบรูเอาใหม่
ทุกอนู
เอาใหม่ 3 2 1สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Perfect Guide รายการที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่าน ไปลัดเลาะเสาะหาแนะนำสถานที่ที่สำคัญสถานที่ที่น่าไปและสถานที่ที่จำเป็นค่ะ ทุกตอกทุกซอกทุกตอกซอกซอยหลืบรูทุกอนูนะคะ เราจะพาคุณไป และวันนี้นะคะก็อยู่กับอีฟภาวินีอรุณเพชรค่ะ รับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ปลายฝนต้นหนาวแล้ว เพราะฉะนั้น
มันอยู่จุดไหนของโลกอะลูก
ไม่ใช่เอาไว้ ตอนนี้เราก็อยู่กัน ช่วงปลายฝนต้นหนาว ซึ่งหน้าหนาวนี้นะคะ เราก็ต้องเตรียมหา
ตอนนี้นะครับก็อยู่ในช่วงของปลายฝนต้นหนาวแล้วนะครับ
ตอนนี้ประเทศเรานะคะ ก็อยู่กันในช่วงปลายฝนต้นหนาวแล้วนะคะ เราก็ควรจะเตรียมหาอุปกรณ์ช่วยให้ความอบอุ่นกันใช่ไหมล่ะคะ ซึ่
เตรียมชัดมากเตรียมอยู่ รายการเริ่มต้นนะครับลูก
งเราจะต้องเตรียม
อ่ะ ซึ่งพวกเรานะฮะก็ควรที่
ซึ่งพวกเราก็ควรที่จะเตรียม สิ่งของที่มาสร้างความอบอุ่นให้แก่ร่างกาย ซึ่งอีฟแนะนำนะคะว่า
ตู้เย็นพัดลมแอร์นะคุณผู้ชมโอ้โหแล้วเวลานะ
ซึ่งปัจจุบันเราก็เปิดอยู่
เอออ่ะไม่เป็นไรเลื่อนไป
ค่ะ เริ่มตั้งแต่ตรงไหน
นี่ไง เกิดเลยครับเกิน
ค่ะแล้วช่วงนี้นะคะ ประเทศเราก็อยู่กันในช่วงปลายฝนต้นหนาว ซึ่ง เราก็ควรที่จะเตรียมหาอุปกรณ์ห่มกันความหนาวเย็นใช่ไหมคะ เช่นตู้เย็นพัดลมโอ้
ความหนาวเย็น
เอาไป
ซึ่งเราก็ควรที่จะต้องเตรียมอุปกรณ์สร้างความหนาวเย็นให้หนาวเย็นยิ่งยิ่งขึ้นไปนะฮะตั้งแต่พวกตู้เย็นพัดลมนะโหจะได้หนาวไปถึงสุดขั้วของหัวใจกันเลยทีเดียวนะฮะอันนี้ก็ล้อเล่นนะฮะแต่ว่าถ้าใครจะทำจริงก็ไม่ว่านะฮะแต่ที่สำคัญที่ลืมไม่ได้ก็กันเลยนะฮะนั่นก็คือ คนที่ไม่มีแฟนหาแฟนเออ จะขึ้นคาน
โอ้โห เอาใหม่
นะครับ
ค่ะประเทศของเรานะคะ ก็อยู่กันในช่วงปลายฝนต้นหนาวแล้วนะคะ
อ๋อ ช่วงนี้ประเทศเรานะฮะช่วงนี้ประเทศไทยของเราก็เข้าสู่ช่วงของปลายฝนต้นหนาวนั่นเองนะอากาศก็เริ่มหนาวเย็นขึ้นมาทุกวัน ทุกวันนะฮะ
ค่ะช่วงนี้นะคะเราก็ประเทศของเราก็อยู่ในช่วงปลายฝนต้นหนาวแล้ว มันก็หนาวขึ้นทุกวันทุกวัน ซึ่งเราก็ควรที่จะหาสิ่งที่เราทำให้เราอบอุ่นใช่ไหมล่ะคะ โดยเฉพาะอีฟขอแนะนำนะคะ โดยเฉพาะคนที่ยังไม่มีคู่นะคะ
เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะต้องหาเครื่องป้องกันความหนาวเย็น ได้แก่ตู้เย็นพัดลมแอร์เครื่องทำความเย็นต่างๆนะฮะมันจะช่วยทำให้เราเย็นขึ้นนะครับ
ซึ่งหน้าหนาวนี้นะคะ เราก็ควรที่จะเตรียมหาอุปกรณ์ที่สร้างความเย็นให้กับตัวเรา เช่น พัดลมแอร์ตู้เย็นเอามาทำไมเนี่ย <laughs> เปล่าค่ะ อันนี้อีฟล้อเล่น ความจริงเราก็ควรจะหาสิ่งที่อบอุ่น เช่นเสื้อกันหนาวหรืออะไรอย่างนี้นะคะ มากันความหนาวเย็นนะคะ แต่อีฟขอแนะนำเลยนะคะสำหรับหนุ่มๆสาวๆที่โสดๆนะคะ สนใจจะ หาคู่มากอดให้ความอบอุ่นเราก็ไม่ว่ากันนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ ตอนนี้อีฟก็มาอยู่กับเจ้าแมวอ้วนจอมขี้เกียจ เอ๊ะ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 รู้กันหรือเปล่าคะว่ามันคือตัวอะไร ซึ่งตอนเด็กๆนะคะ ทุกคนหรือว่าท่านผู้ชมทุกท่านหรือตัวอีฟเองนะคะ ก็คงจะชอบดูการ์ตูนเรื่องนี้ คิดออกไหมว่าคืออะไร มันก็คือ กาฟิลนั่นเองค่ะ เจ้ากาฟิลก็คือเจ้าตัวนี้ โอ้ยหนักมาก นี่นะคะเขาชื่อว่าเจ้ากาฟิลเจ้าแมวอ้วนจอมขี้เกียจตัวนี้นะคะ ซึ่งทุกคนก็อาจจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว แต่อาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะมันดังได้ยังไง เอ๊ะมายังไงแบบเรื่องราวของมันนะคะอีฟก็จะมาบอกกันในวันนี้ก็คือ เจ้ากาฟิลเจ้าแมวอ้วนสีเหลืองเมื่อตะกี้นะคะ มัน ถูกนักเขียนที่ชื่อว่าจิมเดวิด เป็นคนเขียนเป็นนักเขียนการ์ตูนค่ะเขาก็เขียนเจ้าเรื่องแมวอ้วนเนี่ยแหละค่ะขึ้นมา ซึ่งเขาก็ไม่รู้เขาจะตั้งชื่อมันว่าอะไร ก็เลยไปตั้งชื่อตามปู่ของเขาแปลกไหมมีแมวแต่ตั้งชื่อตามปู่ แล้วนะคะ ซึ่งปู่เขาชื่อว่าเจมส์กาฟิลเดวิด ซึ่งปู่ของเขาก็ตั้งชื่อตาม อดีตประธานาธิบดีสหรัฐค่ะ ซึ่งเขาก็ชื่อเจมส์กาฟิลนั่นเองค่ะ ตั้งต่อๆกันมาต่อๆมาก็เลยเรียกว่ากาฟิลกาฟิลนะคะ ซึ่งเจ้ากาฟิลในเรื่องนะคะ ก็จะมีเจ้าหมาอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่าโอดี้แล้วก็มีเจ้าของเขาคือจอห์น ที่จะคอยเลี้ยงเจ้าแมวอ้วนจอมขี้เกียจที่ชอบกินลาซานญ่าเป็นที่สุดนะคะ ซึ่ง เจ้า กาฟิลตัวนี้นะคะ มัน ก็เป็นแค่แมวอ้วนขี้เกียจอะเนาะทำไมคนถึงชอบดู เพราะว่า มันเป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารักขนปุยแล้วก็น่ากวน กวนมากๆ ซึ่งอีฟก็ได้นำเจ้ากาฟิลมาให้คุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ได้ดูว่าหน้าตามันกวนแค่ไหน แล้วก็มีเสน่ห์ยังไงบ้างค่ะ นี่นะคะคือรูปเจ้ากาฟิลที่กำลังยิ้มเดี๋ยวยิ้มเพื่อ แล้วก็มีส้อมถือส้อมอยู่ข้างตัว แล้วก็จะมีผ้ากันเปื้อนชุดนี้เป็นชุดกาฟิลที่กำลังทำอาหารค่ะ ซึ่งเจ้ากาฟิลกำลังจะไปทำครัวนั่นเอง แต่ความจริงก็ ทำไม่เป็นหรอกมันกินเป็นอย่างเดียวนะคะ <laughs> ต่อไปพบกับเจ้ากาฟิลที่ต่อยมวยค่ะมีหลาย character แม้สำหรับนักมวยหรือใครที่ชอบดูกาฟิลแบบแอบแอบแบลไงแอบแอบแบลแบบ เป็นนักมวยนะแต่ชอบกาฟิล ซึ่งก็ไม่ใช่แปลกใช่ไหมเห็นไหมเห็นฟันมันไหมคะท่านผู้ชมคะว่าฟันมันดำมันโดนต่อยฟันหักค่ะ ซึ่งต่อไปเราก็จะมาดูเจ้าตัวนี้เจ้ากาฟิลหัวขาดไม่ใช่ มันโดน ปักศรแห่งรัก คุณผู้ชมคนไหนโสดๆนะคะ สนใจจะให้กาฟิลไปอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจก็ได้นะคะ ต่อไปเจ้ากาฟิลนักมายากลเห็นไหม หน้ามันอาจจะ ดูถ้าสังเกตดูนะคะ หน้ามันจะกวนตีนมาก ซึ่งนักเขียนการ์ตูนนี่ก็ช่างแบบ ช่างคิดนะคะว่าจะต้องทำตาลอยๆ เหมือนเด็กติดยา <laughs> ไม่ใช่แมวติดยาหรือเปล่า อันนี้คือกาฟิล อีกรูปแบบหนึ่งที่ไม่ใช่ตุ๊กตา เวลาเราไปดูหนังกาฟิลใช่ไหมในโรงเขาก็จะมีให้ซื้อพวกหัวตุ๊กตาเอาไว้ติดหลอดกินน้ำนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งค่ะ คือเจ้ากาฟิลอ้วนของเรานี่เอง เราก็รู้จักเจ้ากาฟิลกันพอสมควรแล้วเนาะอ่ะวันนี้ก็เลยขอฝากเรื่องเจ้ากาฟิลตัวน้อยเพียงแค่นี้นะคะ แล้ว รายการว่าอะไรอ่ะ <laughs>
วันนี้เราก็ได้รู้จักเจ้ากาฟิลไปในส่วนหนึ่งแล้วนะฮะเดี๋ยวคราวหน้าเรามาทำความรู้จักกับ เจ้าแมวขี้เกียจตัวนี้กันต่อนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกท่านนะครับแล้วก็พบกันใหม่กับอีฟภาวินีเพชรได้ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
โอเค เอาใหม่ เอาตั้งแต่
เลยค่ะ เราต้องแนะนำเลย
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็รู้จักเจ้ากาฟิลเจ้าแมวอ้วนจอมขี้เกียจนี้ไปพอสมควรแล้วนะคะ ซึ่งอีฟก็จะเอามาบอกอีกในโอกาสหน้านะคะ ซึ่งก็ขอให้ช่วยติดตามกันด้วยนะคะ อุ๊ย ค่ะ วันนี้นะคะ เราก็รู้จักเจ้ากาฟิลแมวอ้วนจอมขี้เกียจที่ชอบกินลาซานญ่ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้ววันไหนอีฟจะเอาสิ่งดีๆแบบนี้ หรือเอาเรื่องการ์ตูนอะไรแปลกๆมา ก็คอยติดตามกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้สำหรับวันนี้อีฟภาวินีอรุณเพชรลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บาย
We are gonna, we are gonna, we are gonna dance into the sea. All I want is you, you're my sherry. Never seen a girl that's so jolie. All I want is you, you're my sherry, my sherry.